เอาละครับผมมาดูกันที่ hand นี้ครับ blind นั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าทับห้าสิบ ครับผม คุณเครนัทครับผมทำการ raise ออกมาที่ ร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนคุณโบลี่ถือ แปด King offsuit ครับทำการ three-bet ออกไปที่ ห้าร้อย แล้วมีคุณเคอร์เซิร์ต call มานะครับ เรามาดูกันที่คู่ King ครับ คู่ King สวน all in มาที่ หนึ่งสามสามเก้า ครับ และคุณเคนัทบอกเอ้ย ถ้าจะขนาดนี้ขอไปก่อนดีกว่า มาถึงคุณโบลี่ครับ คุณโบลี่ก็ call นะครับ คุณเคอร์เซิร์ตก็ call ครับ อ่า แล้ว flop นั้นเปิดเป็น สี่ สองแจ็คนะครับผมมีข้าวหลามตัด สอง ใบครับ flop แบบนี้นะครับผม ตอนนี้คุณเคอร์เซิร์ตนำนะครับ เพราะเขามีตอง สี่ นะครับผม ส่วนคู่ King เนี่ยมี overpair ครับ ส่วนคุณโบลี่ยังไม่มีอะไรครับ มีแค่ overcard แล้วต่างฝ่ายต่างเช็คนะครับ แล้ว turn ตกเป็น สาม โพธิ์ดำครับ ตรงจุดนี้นี่เป็นเรื่องแล้วนะครับผม เพราะทางด้านของคุณโบลี่เนี่ยมี straight draw เข้ามาเกี่ยวครับ ถ้า ห้า มาเข้า straight ทันทีนะครับ แล้วคุณเคอร์เซอร์ทำการ bet ออกมาที่ สอง เจ็ด เก้า สี่ นะครับ เป็นสิ่งที่ถูกนะครับ ตรงจุดนี้ต้องรีบ bet ครับ เพราะถ้าเขามี draw นะเป็นเรื่องครับผม ทางด้านของคุณโบลี่ไม่รอช้าครับทำการ call ครับ เรามาลุ้นกันที่ริเวอร์ครับผม คู่ King เนี่ยเหลือแค่สองเอานะครับ ก็คือต้อง King ออกเท่านั้นนะครับ ถึงจะกลับมาชนะ ส่วนทางด้านคุณโบลี่ตอนนี้ลุ้น ห้า อย่างเดียวครับ ถ้า ห้า มาได้ เอาละครับผม แล้วริเวอร์นั้นเปิดเป็น ห้า ครับผม โอ้โห เข้า straight ครับ และเขาเริ่ม action ด้วยการยัด all in ครับ คุณเคอร์เซตไม่มีทางเลือกครับต้อง call ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จทางด้านคุณโบลี่เอาไปกินครับ คู่ King ได้แต่มองครับงานนี้ คุณเคอร์เซิร์ตคงรู้สึกเสียใจแล้วครับผมดันไป check ตรง flop ครับ ถ้า bet หนักๆตั้งแต่ flop เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะหมอบครับ แล้วเขาก็น่าจะกิน pot นี้ไปได้